สวัสดีครับ มาเฮ็ดกับข้าวกินแลงครับ ตำบักหุ่ง เอาเผ็ดหน่อยๆ กับบักหุ่งกินกับ ได้ทอดไก่ขาหนึ่ง อู้ย อากาศร้อนแฮงเด้อ เห็นหุ่งบ่ล่ะ ไต่ไฟก่อนนะ ไต่ไฟโทรศัพท์ก่อน เออ เอาไว้ใส่หน่อยหนึ่ง บักพริกคือมาหลายแท้ หึ มันบ่เผ็ดบ่ เฮ้ย โอ้ย จนไงขึ้นดัง บักหุ่งคือหลายแท้เนาะ เอาเก็บใส่ ตำบักหุ่งกินแลง ผงชูรส โอ้ เกือบเบิด งามเลย <laughs> ผงชูรสเกือบเบิด โพดไปแล้ว ปลาแดกกับปลาแดกแซ่บ เอาปลาแดกซื้อมา 10 บาท ร้านตำบักหุ่งหน้าวัด โอ้ มันเทแฮงแท้ พอ พอ มันสิเค็ม โอ้ย หอมคัก ปลาแดก ปลาแดกตวง ตำแบบบักพริก มะเขือสอก เขือส้มบ่มีดอก ตามสูตร ปลาแดกสาม น้ำปลาหนึ่ง บักนาวก็ร้อยเอาเพิ่นนำหลังบ้านนี่ล่ะ จักของไผปลูกไว้แต่เหิงบุ โอ้ มันในหลายแท้ บ่ทันแก่ หายาก บักนาวมันอึด ว้า น้ำลายแตกสวดๆ ขนาดบ่ทันได้ส่ง แนวกินแลงนี่ บ่ได้กินมาเหิงละ หมวกเป็นจงลง ปลาแดกบ่พอบ่ โอ้ย ตำโดนหลงสูตรเลยเด้อบาดนี้ ว่า นี่ตำโดนหลงสูตร คักบ่ แซ่บคือเก่า บ่มีดอกบักเขือสอบเขือส้ม เดี๋ยวชิมเบิ่งก็ฮู้ มันแซ่บบ่ ยังเห็นต้นหอมอยู่ในตู้เย็นหน่อยหนึ่ง ว้า ตำแฮง ได้เลยเด้อ แซ่บแล้ว ขนาดบ่ได้ตำโดนเด้นี่ ตำกินผู้เดียว แซ่บโลด โอ้ เหี่ยสะเหี่ยซ่าอยู่ บ่เผ็ดปานใด มาเด้อครับ กินข้าวนำกันเด้อบาด ตำบักหุ่ง บ่มีดอกบักเขือสอบเขือส้ม มีแต่ผงชูรสนี่ก็แซ่บแล้ว ไก่ทอดคือกัน โอ้ย ประดับ มาครับ กินข้าวนำกันครับบาด ตำบักหุ่ง บ่ได้ตำโดนหลงสูตร แซ่บคือเก่า